มาแต่งตัวแต่งหน้าให้เข้ากับธีมงานของอีเวนต์และร้านกาแฟที่จะไปกันในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือ BEANS Coffee Roasters ถนนทรงวาดนี่ก็คือลุคของพี่เจ้าในวันนี้แต่ยังไม่
คือ และ
complete นะ เราต้องมาเติมลิปสติกกันก่อนตัวโทนสี
แต่ง
earth tone แบบนี้เพราะฉะนั้นลิปสติกที่ใช้แน่นอนค่ะ ต้องเป็นสีน้ำตาลนวลนัวตุ่นตุ่นๆทาแล้วให้ความ luxu และมั่นใจแน่นอนว่าต้องเป็น
แน่
TOMFORDSLIM LIPCOLORSHINE สี หนึ่งศูนย์ห้า Open Black เท่านั้น เป็นสีน้ำตาลที่ให้ความ luxu ให้ความ glam มากๆ ถึงจะเป็นเนื้อ shine แบบนี้เขาติดทนใช้ได้เลยนะเขามีความนุ่มลื่นละมุนเกลี่ยง่ายมาก
เนื้อ
และเห็น slim แบบนี้น้องเขาแข็งแรงนะ ใช้ได้นานมากๆเลย packaging มีความสวยหรูทนทานแข็งแรงมากๆ
แพ็ค
พกง่ายด้วยค่ะไปค่ะ
ค่ะ
เราออกไปอีเวนต์พร้อมๆกันเลย ครั้งนี้พี่เจ้ามาอีเวนต์กับ Theordinaryth นะคะ เขามีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอีกหลายตัวมากๆเลย และสิ่งที่พี่เจ้าใช้เป็นประจำทุกวันแน่นอนว่าก็คือ glycolic acid ที่มีความเข้มข้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้ลองอยากให้ลองมากๆค่ะ ดีงามมากจริง